โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม โอเคทำไมมันเรื่องอะไรอีกแล้ว ก็ไม่เป็นอะไรนี่ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่โอเค อะไรแล้วโอเค หลังจาก EP ที่แล้วที่เราได้ทำฟาร์ม เราได้วางโครงสร้างฟาร์มเหล็กไปนะครับ ก็ถ้า ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมตรงนี้มันหายนะครับ คือผมได้ copy world แล้วก็ไปทดลองดูนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม สรุปมันใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ แล้วไม่ NPC เนี่ยมันมาติดอยู่ตรงประมาณริมรั้วเนี่ยครับ มันมีเตียงตรงริมรั้วนะ มันก็เลยทำให้ iron golem ไม่เกิดครับผม ผมก็เลยทำการแก้ปัญหาย้ายมันไปตรงนู้นนะครับ นี่ ย้ายฟาร์มเหล็กลงมาตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการย้ายฟาร์มเหล็กตรงนี้ก็เป็นมันฝรั่งผมได้ปลูกเพิ่มนะครับ นี่ ได้ขยายพันธุ์ไปเพิ่มนะ นี่ผมได้ย้ายมาตรงนี้แล้ว EP นี้เราจะมา ทำการย้าย NPC แล้วกันนะครับ โอเค เรามาย้าย NPC นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้ NPC เนี่ยเหล็ก iron golem จะไม่เกิดนะครับ โอเค ผมลืมเอานั่นมา อันนี้ผมจะมาวางรถไฟก่อนก็ได้นะ มาวางรางรถไฟก่อนนะครับ นี่ NPC เรามีเยอะเลย ไม่แน่รางเราอาจจะไม่พอนะครับผม วางยาวมาเลยนะ เดี๋ยว power rail เราค่อยมาใส่เอาทีหลังนะครับ ติดบ้านอีก กำ โอ้ยไฟนี่ก็เยอะจัง ดูท่าแล้วน่าจะไม่พอนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอตัดคลิปแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเรามาวางกันต่อนะครับผม เราจะทำยังไงดี ตรงนี้เอาเป็นอันนี้ยาวมานะครับ แล้วก็เอาลงมา นี้แล้วกันมันจะได้ไม่เปลืองบล็อกนะครับผม โอเค วางตรงนี้แล้วก็เอารถไฟต่อเลย Texture Pack นี้ใครอยากได้ก็ดูใน YouTube ได้เลยนะครับ ผมก็โหลดมาจาก YouTube นะฮะ พิมพ์ไปว่า Multi Texture นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เราเองนะครับ สวยมากครับ Texture Pack นี้นะ ผมชอบมาก โหลดฟรีไม่เสียตังค์ด้วยนะครับผม โอเค ผมจากการคาดเดาของผมนะ ผมว่า น่าจะไม่พอนะ ไม่เป็นไรครับ เรามีเหล็กอยู่นะ เหล็กกับทองเรามีอยู่นะ ปึ๊บ วางยาวเลยนะครับ โอ้ พอดีกับบล็อกนี้เทวานเลย ที่เราต้องย้ายมานี่นะครับ เพราะว่าให้มัน ห่างจากหมู่บ้าน NPC นะ เพราะว่าเกิดละ โอเค เพราะที่ต้องทำให้มันห่าง เพราะว่า ผมลองแล้วมัน NPC มันไอรอนโกเลียมไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดแล้วมันเป็นปัญหาของเราเลยนะ คือเราจะไม่มีเหล็กนะครับ แล้วฟาร์มก็จะเสียไปเลยนะครับ มันจะบั๊กไปเลยนะฮะ ผมเลยต้องทำการย้ายฟาร์มใหม่ นะ แต่ย้ายใหม่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะ มันทำไม่ยากนะฟาร์มนี้ ถ้าอยากทำตามก็ทำได้นะครับผม ปึ๊บ ในป่านี้เราก็ต้องปักท็อตด้วยนะ รู้สึกว่าซอมบี้จะเกิดเยอะเลยนะ เดี๋ยวซอมบี้จะมาใต้ฟาร์มเรานะ โอเค เอาไงดี ต่อบล็อกไปก่อนแล้วกันนะครับ เราจะทำให้อันนี้มันลงไปยังไงดี ให้มันเลี้ยวลงเลยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ออกมาโอเค ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็กันด้วยนะกัน NPC เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาไอ้ power rail มาก่อนครับ น่าจะไม่ต้องใช้เยอะนะ power rail เนี่ย โอ้แต่ก็ไกลนะครับ น่าจะใช้เยอะอยู่เหมือนกัน ทองมานี่มา รางรถไฟ รถไฟไหน โอเค รถไฟคาร์ดนะครับ ไมคาร์ด โอเค โอเค แล้วเราก็ขามานี้ เป็นอันนี้มา แล้วก็ power rail ใช้ redstone ด้วยเหรอ redstone โอเค power เร็วได้มา6อัน น่าจะพอนะ แล้วก็ มีสวิตช์ไฟด้วยใช่ไหม สวิตช์ ถือว่าเคยมีอยู่ไหนวะ หาไม่เจอแล้วครับ ไม่เป็นไร ค้าใหม่ก็ได้นะ รีเวอร์มา รีเวอร์ โอเค จะค่ำแล้วจะค่ำแล้วทุกคนจะค่ำแล้ว ทำงานข้ามวันกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ ฮึบ นี้รถไฟเราไม่ต้องค้าเพิ่มนะเพราะว่าผมได้มาจากไอ้ อเมรอนไมชาร์ปนะครับไอ้เหมืองรถไฟอ่ะ เป็นอะไรที่แบบกูดดีมากครับผมโซกูดเลย เรารีเวอร์วางตรงนี้ แล้วกด โอเคมีไฟ โอเค อันนี้ต้องเอาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นมันสูงนะ ปึ๊บมันสูงแล้วก็ เรามันนั่นนะมันไกลนะ ปึ๊บมันตรงนี้น่าจะถึงอยู่นะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราวางเสร็จเราค่อยนอนก็ได้ครับผม นะไม่เป็นไร ปึ๊บตรงนี้วางโอเค ทำไมลามันเกิดเยอะจังวะตอนนี้ โอ้มืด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  NPC มานอนในนี้ได้เหรอ โอเคครับไม่เป็นไรให้มันนอนไปนะฮะ แต่ว่าเราต้องอันนั้นเอาไม่มีเตียง เตียงไม่พอครับทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยว ขอปล้นบ้านหน่อย ไม่ได้ปล้นครับมาเอารีเวอร์นะ อุ้ย มี monster เกิด ได้ไงอะ monster เกิดอยู่ไหนอะ ไม่จะเกิดได้แล้วนะสว่างแล้วนะ เดี๋ยวให้มันนอนไปก่อนครับมันจะได้สงบนะ ใช่มันจะได้สงบ สติอารมณ์มันหน่อยนะครับ โอเค12 นาทีละ ประมาณตรงนี้นะ ไม้ไม่พออีกโอ้ ให้ตายสิ บ้านNPCอีกแล้วเหรอ ยิ้มก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านให้นายใหม่อยู่ โอเค เลเวอร์มาเอ้าเราก็มีเลเวอร์อยู่นี่หว่า เราเป็นนั่นนะครับเป็นหินอยู่แต่เราไม่มีไม้โอเค ไม่เป็นไร อุ้ยโอ้นี่ไงซอมบี้จะมาได้โอ้ ยังมืดอยู่นะตรงนี้แต่มันก็อันตรายอยู่นะครับ power เร็วมาก power เร็ว ปึ๊บ โอเค วางตรงนี้อีกหนึ่ง โอเค ปึ๊บวางตรงนี้ ไม่ใช่ใหญ่มุม วางตรงนี้อีกหนึ่งโอเค วางตรงนี้ปึ๊บหน่อย โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้านะครับผมมีลูกกันอีกแล้วนะ โอ้ ครับท่านผู้ชมตอนนี้มันก็เช้าแล้วนะ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอาลูกนะครับไม่เอาตัวเล็กนะ เราต้องเอาตัวที่มันเป็น ตัวใหญ่นะครับผมที่มันโตนะ โอ้แรกครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าแรกนะ ว่า NPC เนี่ยอยู่เยอะมากนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอาตัวนี้ เอาตัวนี้โอเค ตัวไหนก็เอาไปเถอะครับตัวไหนก็ได้นะ ยกเว้นเด็กนะครับ โอเคไปแล้วตัวนึง เดี๋ยวไปทีละ2ตัวแล้วกันนะ ไป แล้วก็ตามไปนะครับ ปึ๊บโอเค ผมจะทดสอบไปด้วยนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ โอเค นี่มันไม่ไปอ่ะ อ๋อหรือว่าผมลืมบังไฟวะ เฮ้ย โอ้ลืมวางไฟ นั่นไงมีปัญหาเลย ปึ๊บไปยาวๆครับ โอเค ด้วยนะน่าจะได้อยู่นะครับอ๋อไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วขึ้นไปแล้ว โอเคขึ้นไปแล้ว อุ้ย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 อ๋อไม่เป็นไร อ๋อตัวนี้มันขึ้นไม่ได้หรอ โอเค ได้ไหมลงไปไหม ลงไปมีลูกกันอีกโอ้โหพวกเอ็นนี่สุดยอดจริงๆมีลูกกันได้ตลอดเลยพวกเอ็นนี่สุดยอดเลย เราต้องการบันไดเหรอทุกคน เด็กเราจะฆ่าเลยไหม เพราะว่าเราไม่อยากให้มันมีลูกนะครับมันต้องมี5ตัว เพราะมันจะมีลูกเยอะเกินไม่ดีนะครับ ขอมาได้หน่อย โอเค ปึ๊บโอเค เอ้า จบแล้วเรา ขึ้นไงทีนี้ อุ้ยลูกสองคนเลย อุ้ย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  โอเค ทำไมมันไม่เปลี่ยนอาชีพอะทุกคน ไม่เปลี่ยนก็ตายไปซะโอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนย้าย NPC ใกล้เสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้ขนย้ายไปแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะแมวมาเกิดนะครับผมถ้าแมวเกิดนี่ก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับผม เดี๋ยวขอทุบกระตรงนี้ก็ทุบกระจกออกเลยนะครับ ถ้าเราวางเตียงเสร็จแล้วก็ทุบออกเลยนะผมลืมบอกนะ สงสารแมวข้ามไปเลย โอเค อันนี้ทุบใบไม้ได้ไหม อย่าดีกว่านะครับ โอเคไปวิธีขึ้นวิธีลงนะผมจะลงงี้ ปึ๊บ เห็นไหมจะเป็นตรงกลางพอดีแล้วก็เอาแมกมาบล็อกมาวางนะครับผมวางตรงนี้นะ แมกมาบล็อกเนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือ เวลาไปเหยียบเนี่ยมันจะเสียเลือดครับมา โอเควางบล็อกเดียวพอนะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเอานั่นก่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บนอกรอบมานะครับ ผมเลือกออกไปเยอะแล้วแหละ แล้วก็เราให้โกเลมเกิดนะ ก็วิธีการเก็บแร่นะครับเดี๋ยว ผมจะสอนนะว่าเก็บแร่ยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวขอกินอาหารก่อนนะ เราต้องใช้ Minecraft with Hopper นะครับ แล้วก็เอากล่องมานะ เอามา2กล่องพอ แล้วก็โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็ hopper อีกอันนึงนะ หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ hopper อีกอันนึงด้วยนะครับ ใช้3อันนี้นะ โอเค ตรงนี้ วางกล่องไป2กล่องหรือกล่องเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แล้วก็ตรงนี้นะ วางอันนี้แล้วก็วาง Minecraft with Hopper นะครับ แล้วก็ ทุบไปตรงอันนี้รางมันออกนะ โอเค แล้วก็ทำให้มันตรงๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ โอเค น่าจะเป็นอันได้แล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราลองไปโยนของดูนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะฮะ โกเลมจะเกิดก็ ตอนแรกมันจะเกิดจะนานหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะเกิดมาเรื่อยๆนะฮะ โอเค ดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่า น้ำไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ โอเค หายแล้วนะ ปึ๊บ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ โอเค แปลว่าเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ